สวัสดียามเช้าค่ะ เราวิ่งหา มะระขี้นก ไปทำยาให้พ่อกินแต่
พูดอะไร
แวะดูข้าวแป๊บ นี่น้ำเหมืองนะคะ มีฝนตก ค่อนแจ้งนิดหน่อยนะคะ นี่ข้าวเรา เจ็ดสิบห้าวันแล้วนะเนี่ย มีลม
อ๋อเป็นโรค
มีฝน
ทุกปีเลยตัวนี้เป็นเลย
แก่แล้วค่ะ ข้าวห้าหนึ่งอายุ อายุแปดสิบห้าถึงเก้าสิบวันนะคะ วันนี้ก็อายุเจ็ดสิบห้าวันแล้ว พี่ถัง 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 พี่ถังนะพี่ บรรยากาศ ยามเช้าค่ะ เฮ้ยมันเริ่มเหลืองแล้วเนี่ยเนาะ มันมันเจ็ดสิบห้าวันแล้วอ่ะ
หางแล้ว
มันเหลืองหาง
อ๋อผมแปด
<laughs> นี่นะคะ
ถ้าไปอีกก็ประมาณสิบวันก็ได้
สิบวัน สิบวันนะคะ สักสิบวันก็จะเกี่ยวได้แล้ว ไม่เกินเก้าสิบวัน เต็มที่ ก็ไล่ๆกับ ข้าวโพด นี่นะคะ อากาศบรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวเราลองไปแวะดูแปลงถั่วดิ เข้าวันที่สามแล้วนะปลูกถั่วเขียวอะ บาย แดดยังไม่มี เราจะไปวิ่งหามะระ ขี้นก ตามถนนหนทางเนี่ยไปดูที่ว่าอยู่ตรงไหน นี่นะคะ เรามาอยู่ ที่แปลงถั่ว พอดีอะ
โอ้ดูนก
ฝนพรมหน้า
ดูนก
ฝนพรมหน้าพอดีเลยอะดีไม่ไม่เกินนะเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม มันจะสวยเลยขึ้นเนาะ
อาจจะขึ้นดีเนี่ย
นะมันจะขึ้นแบบดีเลยเนี่ย
ใช่
เหมือน
แบบ เนี่ยเราปลูกเรามีฝนพรมหน้าหน่อยอะ
หญ้า
มันจะโอเคเลยอะ
มันจะขึ้นเหมือนเหมือนหน้าตะเปียกปีนั้นน่ะ
ใช่ มันจะขึ้นดีหน่อย เหมือนพรมหน้าให้มันมีความชื้นอะ เดี๋ยว ถั่วขึ้นค่อยพามาดูใหม่นะคะอันนี้ เราปลูกถั่วเขียวไว้ค่ะ เข้าวันที่สามแล้ว นกบินเลย แต่มันก็ กินอะไรไม่ได้อะมันอยู่ในดินน่ะ
ได้
กินได้ละ
ต้นนู่นนะพรุ่งนี้ต้องดูตรงมันกำลังงอกออกมาเนี่ยมันสำคัญนะ มันจะติดงอกหมด
อันนี้เป็นแปลงข้าวโพดหลังจากเกี่ยวข้าวโพดไปแล้ว
พี่ถางพรุ่งนี้มึงเตรียมมีดหม้อดีๆนะมึงจะเกณฑ์หมามาทั้งนั้นเลย
ต้นหมากมาลัยนก อากาศจะอึมครึมอึมครึมเพราะว่ามีฝนตกไปนะคะมาเมื่อค่อนแจ้ง อันนี้เราก็ขี่โฉบดูมะระขี้นกแล้วก็ดูสวนไปด้วย
ไปนาเอฟเอ็มดีกว่า
อย่าไปดูข้าวโพดแปลงของพ่อที่ว่าขึ้นยังไงนี่นี่ดูข้าวของเราดิ อันนี้มันห่างกันสิบวันกับแปลงนู้น อันนี้ก็ยี่ห้อเดียวกันนะคะเนี่ย
เติมแรง
อันนี้ก็ออกรวงแล้ว อันนี้หกสิบห้าวันมั้งเนี่ย เพราะอันนู้นมันเจ็ดสิบห้าวันนะมันห่างกันสิบวัน นะคะ
แปลงนี้ออกช้าหน่อย
เอ้เราจะแวบไปดูตรงป่าข้าวโพดเราแป๊บไม่ได้เหรอ อันนี้ อันนี้ข้าวที่แคททำนะคะ นู่นเจ้าของตายายกำลังทำอะไรไม่รู้ กำลังเดินระบบน้ำเขามั้งนะ กำลังเดินระบบน้ำปลูกมัน
ไม่เดินเขาฝนตกเนี่ยชอบเลย
เจ้าของที่
เออไอ
อืมว้ายหมาไอโดโด
ชอบมา
อะโดโดไป วิ่งเล่นอะไรบนนั้นไม่รู้
ชอบมาทุกวันนะ มันมาตรงถนนนะ
โดโดมันวิ่งเที่ยวนะโดโดเที่ยวเก่ง
อยากเข้าไปหาเห็ดบด
ไม่มีหรอก
นะ
ไม่มีหรอกเห็ดอะ
มีดิ
ไม่มีใครหาได้หรอก มันน่าจะไม่ขึ้น นี่เรากำลังจะขี่ไปดูแถว ป่าข้าวโพดนะคะ ป่าข้าวโพดเราก็ เตรียมจะเกี่ยวกันแล้วค่ะ เริ่มทยอยเกี่ยวกันแล้ว เอ้ย เฮ้ย เจอแล้ว
อะไร
มันเหมือนมะระอะ แต่ไม่รู้มีเม็ดหรือเปล่า อุ้ย บีบแกไหมอะ
เอาไปโดนนะดิ
นี่นะคะ นี่ดูพี่ถังพี่ถัง อันนี้ทางไปสวนข้าวโพดนะคะ ทางไปสวนข้าวโพด รอบๆเริ่มทยอยจะเกี่ยวกันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไล่ๆเกี่ยวตามๆกันนะคะ อายุของแคทก็เก้าสิบเก้าวัน หลายคนอยากเกี่ยวกันแล้ว
สมอนบอกทำไมรีบเกี่ยวกันจัง
<laughs>
บอกแล้วข้าวโพดกำลังเก้า จะร้อยวัน
นั่นน่ะเลย
ปีที่แล้วป้ายังเกี่ยวร้อยสิบวัน
จะเกี่ยวกันแล้วเนี่ย อันนี้ข้าวโพด
แต่ปากเกี่ยวยังมีอยู่เลย
เตรียมจะเกี่ยวกันแล้วค่ะ
หน่วยก็หักมาให้ดู
แย่ไหมของป้าหน่อยอ่ะ
หัวห้อยนะ
ไอ้ไอ้ที่หัวห้อยเพราะว่าไอ้ดินมันขาดใจก่อนไง
อ่าแล้วหัวห้อยอ่ะ
มันยังไม่ได้โซนใหญ่
เขาให้ป้าน้อยจิกเม็ดเลยเข้าจอบเลย
จบปะล่ะ
มันไม่แก่
อ๋อยังไม่แก่
มันห้อยแต่มันไม่แก่
ใช่ มันต้องหักเจาะเจาะไงแก่ๆนี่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  ของเรานะคะ อันนี้ของพี่ปลาขาว ทำไมมันดูล้มราบหรือว่ามีคนเข้าไป
ว่าใครไม่เข้าไปหรอก
เดี๋ยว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  มันทำไมดูราบข้างในอ่ะ เดี๋ยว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 ขอไปเช็คหน่อย เช็คข้าวโพดแป๊บ อันนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ เดี๋ยวขอไปเช็คข้าวโพดแป๊บ ข้าวโพดยังอยู่ดีหรือเปล่า สำรวจแปลงข้าวโพดแป๊บ มีใครมา ลักข้าวโพดเราหรือเปล่า เช็คข้าวโพดหน่อยสิ อันนี้ข้าวโพดน้องชายนะคะ ที่เห็นเหลืองๆนี่เพราะว่า ดินขาดใจกันนะคะเนี่ย เราก็นึกว่าของเขาแก่กันแล้ว แต่ที่จริงอายุข้าวโพดเต็มที่ของมันนะร้อยสิบวัน ไอ้ที่เราเห็นเหลืองๆนี่มันขาดใจก่อนนะคะ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะแก่นะ
ข้างในยังฝักเขียวอยู่เลยว่ะ
เอ้า ก็มันยังไม่ได้ร้อยสิบวันน่ะ
ข้างในเนี่ยฝักยังเขียวอยู่เลย
เนี่ยที่เห็นหัวห้อยเนี่ยมันขาดใจนะเนี่ย ข้าวโพดมันขาดใจนะเนี่ย
ดูดิดูเข้าไปลึกๆดิมันยังฝักอยู่
แต่ข้างในข้าวโพดเรามันยังเหลืองอยู่นะเอ้ยข้าวโพดเรามันยังเขียวอยู่ เนี่ยไอ้ข้างนอกเนี่ยมันดินมันขาดใจก่อน อายุมันเพิ่งเก้าสิบเก้าวันว้ายล้าง อืม นี่นะคะ ข้าวโพดเรา มันยังไม่แก่นะคะเนี่ย มันเก้าสิบเก้าวัน ความชื้นน่าจะสูงอยู่ ปกติเราต้อง ร้อยสิบวันก่อนนะ นะคะชมข้าวโพด นี่จะเป็นโซนที่ ดินมัน ขาดใจนะคะ ดินมันขาดใจ แต่ยังดียังมีฝักให้ ทีนี้ก็ ป่ามันนะคะ ท่วมหัวเลย อันนี้มันตามคันนะคะ ทั้งข้าวโพด มัน ที่ปลูกตามคันนะคะ ท่วมหัวเลยค่ะ ที่จริงถ้ามันเป็นไวรัสนี่ต้องหักทิ้งนะเนี่ย นี่มันขาดใจไปแล้ว แต่มันไม่ใช่แก่นะ ค่ะ อันนี้ข้าวโพดเราก็ ใกล้จะเกี่ยวแล้วนะคะ เกี่ยวแล้วเราก็จะทำถั่วเขียวแล้วค่ะ แปลงนี้จะทำถั่วเขียวนะคะ แปลงนี้ไม่มีน้ำ ไม่มีเหมืองนะคะ ใช้ทำกันฤดูฝน แล้วก็ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็จะเป็นถั่วเขียวนะคะ ระหว่างเรามาหา มะระขี้นก เราแวะดูสวนหน่อย อืม อืม ก็ยังมีต้นสดบ้างนะคะ ร้อยสิบวันเต็มที่นะคะ แต่ราคาไม่ ไม่น่าประทับใจนะคะ ราคาข้าวโพด นี่นะคะ มาเดินดูสวนข้าวโพดนะคะ เพราะว่า เราใกล้จะเกี่ยว เดี๋ยวก็จะเกี่ยวกัน หมดทุ่งนี่แล้วค่ะ เกี่ยวหมดทุ่งที่นี่ก็จะปลูกถั่วกันทั้งนั้นน่ะ หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนใจเป็น เป็นมันหรือเปล่าฮะทันเหรอ เพราะว่า ไม่รู้จะหนีไปทำพืชอะไรกันล่ะ บางคนก็เพิ่งโละมันมา มาทำข้าวโพด พอ เจอข้าวโพดจะได้เป็นหมื่นๆนะเขามั่งอ่ะ เหลือเก้าพันกว่าบาท ภาษาโละมัน โละอ้อย มาทำข้าวโพดแบบเขามั่ง นั่นมาจังราคาแบบนี้ แต่อันนี้เราทำ ทำเป็นรอบที่สองนะคะ ริมริมนี่ โหต้นสูงมากค่ะ อันนี้เขาโละ โละอ้อยไปแล้วเลยเห็นข้างๆชัดหน่อยนะคะ พี่ถัง พี่ถังก็ตามมา ฮะ มีถังเงิน มีมะระป่ะ มะระขี้นกอ่ะ เราจะไปขี่ตามหามะระขี้นกนะคะ จะเป็น สมุนไพรนะคะ ไว้ให้พ่อกิน ลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ เบาหวาน เบาหวาน ไปหา สูตรมะระ คั้นน้ำให้พ่อกิน จะกินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ มะระขี้นกนะคะ ไปหาลูกมะระ ไม่เห็นมีลูกเลย นี่มันก็ยอดมะระขี้นกนี่นะ นี่ค่ะ บรรยากาศเช้าๆนะคะ ฝนที่นี่มันตกนะคะ ก็เลย อากาศก็เลยไม่แจ่มใสเท่าไหร่นะคะ ข้าวโพดเริ่ม แก่เรื่อยๆแล้วค่ะ แต่ที่เหลืองเหลืองเหลืองนี่คือดินขาดใจก่อนนะคะ แต่เราก็ใกล้จะเกี่ยวแล้วค่ะ อืมข้าวโพดนะคะ รอบๆนี่ เหลืองเหลืองนี่ขาดใจกันทั้งนั้นเลย เป็นโซนที่ดินขาดใจนะคะ ไป อันนี้เก้าสิบเก้าวัน อะไรนะ ลืมชื่อ
ไม่ต้องอธิบาย
ลืมชื่อแล้ว อะไรนะเนี่ย กินอะไรเนี่ย
หรือ
ลืมชื่อไปแล้ว เอาหวานหวานนะคะ
ว่าไงนะ
มันคล้ายอ้อย เรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่าอะไรนะ มันเครื่องไม่ออกอะ กินก็จะหมดละจำชื่อไม่ได้
เนี่ยวางเลย ถังนั่นปะ ไปตามหามันละอ่ะ
อะไรนะ
บอกข้าวฟ่างหวาน
ข้าวฟ่างหวานค่ะ
นะพี่ถังมามาเร็วเลยลูก พี่ถัง ขึ้นรถขึ้นรถ
เออข้าวฟ่างหวานนะคะ อืมนะคะไม่น่าเลยเออ
ตีนเปื้อนเลย
พี่จะเป็นหมาที่กระโดดขึ้นเองไม่ได้นะคะ ต้องให้มนุษย์ มนุษย์อุ้มนะคะ แต่ถ้ารถออกเมื่อไหร่พี่จะต้องไป ถ้ารถออกจากบ้านพี่ก็จะต้องเตรียม ขึ้นไปด้วยแล้วดีใจ ไม่บรรยากาศ เขา เขาลูกอ้อยพอดีนี่นะคะ ป่าข้าวโพดเรา